เฮ้พวกเราสนิทกันตอนไหนไม่เคยนับเขาว่าจะสนิทกันตอนที่เราความลับช่างแม่งแค่เราอยู่ตรงนี้กันโดยความรักเรื่องของวันไม่ใช่เรื่องสำคัญเพราะที่ว่างข้างในสมองจำแค่วันนี้ใช้ชีวิตผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปกับเพื่อนเส
รวมเดินทางไปตามความฝันที่เราต่างมีต้องแยกย้ายกันเพื่อถึงจุดหมายในสักวัน
หากเพื่อนสนิทกลายเป็นเพื่อนไม่สนิทคอยรู้ว่าจะยังเหมือนเดิมเพราะว่าเพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน
จะสนิทหรือไม่ก็
เพื่อนกัน เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกัน
อาจจะมีบางครั้งที่เราไม่เข้าใจกัน แต่เราก็ยังรับฟังกันอยู่ อาจจะมีผิดพลั้งในความไม่รู้ แต่เราก็ยังไม่ทิ้งกันไป
เพราะว่ามิตรภาพไม่ใช่เรื่องบังเอิญ การที่เราทุกคนได้มาร่วมทางเดิน ได้มาร่วมทุกข์ร่วมสุขแบ่งปัน กลายเป็นคำว่ารักที่เราผูกไว้ด้วยกัน
แม้ว่าวันหนึ่งต้องแยกย้ายกันไป ขอให้แกเก็บฉันเอาไว้ในใจ
เพื่อนก็คือเพื่อนไม่ต้องมากเรื่องคำว่ามิตรภาพคงอยู่ในสายเลือดหากเพื่อนสนิทกลายเป็นเพื่อนไม่สนิทคอยรู้ว่าจะยังเหมือนเดิม
เพราะว่าเพื่อนกัน ไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน
จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน
เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกัน
ช่วงเวลาที่ดี ฉันอยากมีเธออยู่ด้วยกัน ช่วงเวลาไม่ดีขอให้รู้ว่าเธอยังมีฉัน
ช่วงเวลาที่ดี ฉันอยากมีเธออยู่ด้วยกัน
เธอที่ยังสำคัญเสมอ
เพื่อนกัน ไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน
เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม
ก็แค่เพื่อนกันเพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่ อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน ทุกๆความสัมพันธ์ไม่มีวันจะลบเลือน เราคือเพื่อนกัน
ครูดีมนะคะ วันนี้เป็นวันจบการศึกษาของพี่ป .6 แล้ว คุณครูขอให้ทุกๆคนนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็พบเจอแต่สิ่งดีๆ Congratulations ค่ะ
ครูพิงค์นะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆป .6 ที่กำลังจะจบนะคะ ก็ให้พวกหนูนะคะ โชคดี ถ้าคิดถึงกันนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาหาคุณครูนะคะ
คุณครูแคทเองนะคะ คุณครูก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆป .6 ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็พวกหนูไปอยู่ที่ไหนขอให้พวกหนูมีแต่คนรักคนเอ็นดู แล้วก็เติบโตไปเป็นอนาคตที่ดี หรืออนาคตที่สดใสของประเทศชาติต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
ยินดีกับพี่ๆป .6 ที่จบการศึกษาในปีนี้นะคะ อย่าลืมแวะมาเยี่ยมคุณครูนะคะ สวัสดีค่ะ
ครูแอนก็ขอให้พี่ๆป .6 จบไปแล้วประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ อยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรักนะคะ
ยินดีด้วยนะคะ พี่ๆป .6 นะคะ ต่อไปก็จะไปเป็นรุ่นน้องม .1 แล้วก็ขอให้ไปพบเจอเพื่อนที่ดีนะคะ เจอกับคนดีๆนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ
ครูแต่นะครับ ก็ขอให้ป .6 ที่จะจบในปีนี้นะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับ ตั้งใจเรียนต่อไปนะครับ เพื่ออนาคตของตัวเองครับ โชคดีครับ
สวัสดีครับครูเอิญนะครับ ก็ขอให้นักเรียนป .6 ทุกคนโชคดีนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับครูยุทธนะครับ ก็ขอก๊อปปี้คุณครูทุกท่านนะครับนะสุดท้ายก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะครับ ขอบคุณครับ
แม่ครัวนะคะ ขอให้ลูกๆป .6 ทั้งหมดทุกคน ขอให้ลูกๆประสบความสำเร็จไปจะเจอเพื่อนดีๆนะคะ
ป .6 ทุกคนนะครับ นักเรียนป .6 ทุกคนที่จะเรียนจบออกไปนี้ก็ขอให้มีอนาคตที่ดี เรียนที่ดี มีประสบความสำเร็จทุกคนนะครับ
รักทุกคน ขอนักเรียนป .6 โชคดีทุกคนนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับป .6 ที่จบการศึกษาทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ขอบคุณช่วงเวลา1 ปีที่ผ่านมานะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆสำหรับคุณครู ก็ว่างๆอย่าลืมกลับมาเยี่ยมกันบ้างนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ลูกๆทั้ง 14 คนนะคะ ปีนี้ก็จะจบป .6 แล้วก็ขอแสดงความยินดีและดีใจนะคะ ก็ขออวยพรให้ลูกๆทุกคนมีอนาคตที่สดใส ก็ขอฝากให้ลูกๆนะคะ คิดดีพูดดีทำดีนะคะ รักลูกๆทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ